การให้ความช่วยเหลือนะคะหลังจากที่เกิดเหตุวาตภัยพายุลูกเห็บพัดถล่มบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือนค่ะศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานกองพลทหารราบที่เจ็ดจึงได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานพร้อมด้วยชุดบรรเทาสาธารณภัยกองพลทหารราบที่เจ็ดร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสาเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยที่บ้านแม่ปะหมู่หกตำบลเสมิงเหนืออำเภอเสมิงในเบื้องต้นนะคะทำการรื้อถอนกระเบื้องมุงหลังคาที่แตกเสียหายออกเพื่อดำเนินการซ่อมแซมหลังคาบ้านให้ประชาชนที่ประสบภัยขณะเดียวกันค่ะได้ช่วยเหลือฟื้นฟูสภาพความเสียหายบริเวณรอบบ้านตัดต้นไม้กิ่งไม้ที่หักโค่นเพื่อให้ประชาชนสามารถที่จะกลับเข้าไปพักอาศัยได้ดังเดิมทั้งนี้กองพลทหารราบที่เจ็ดได้จัดกำลังให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอเสมิงอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนผู้ประสบภัยว่าหน่วยทหารไม่ทอดทิ้งประชาชนและยังคงดำเนินการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในทุกสถานการณ์